คุณจิรมณ เตชะวิริพรเข้ารับรางวัล Asean Awards 2020 และรางวัล Top Beauty Awards 2020 เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะสำหรับนักธุรกิจหญิงคนเก่งอย่างคุณจิรมณ เตชะวิริพร CEO บริษัท ไนน์สตาร์65จำกัด JTR Planet ที่ล่าสุดนั้นได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณถึง 2 รางวัล ได้แก่รางวัล Asean Awards 2020 สาขาพัฒนาเศรษฐกิจและรางวัล Top Beauty Awards 2020 สาขาธุรกิจดีเด่นแห่งปี โดยสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย ความรู้สึกของเธอจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ
ชื่อจิรมณ เตชะวิริพรค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ แบรนด์ของเราเป็น NX 65ค่ะจะมีหลายตัวเราทำสินค้าหลายตัวหลายกลุ่มธุรกิจค่ะ ก็จะมีพวกอาหารเสริมอุปกรณ์ ทางการแพทย์ด้วย
ค่ะ
เราหลักๆเรานำเข้าเกี่ยวกับอาหารค่ะ แล้วก็อาหารเสริม
ค่ะ
มันทุกอย่างมันผ่านอยู่ที่ตัวเราอะ
ค่ะ
คือเราอยากได้อะไรที่ดีๆ ปกติเนี่ยเราทำอะไรเนี่ยต้องทำให้สุด เพราะว่าปกติเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนอยากได้สิ่งที่ดี ตัวเราก็อยากได้สิ่งที่ดี ก็อยากจะส่งมอบสิ่งดีๆเหล่านั้นอ่ะให้คนอื่นต่อนะคะ
ค่ะ
เหมือนละเราทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อตัวเองดีแค่ไหน ลูกค้าของเราก็จะได้อย่างนั้น มุมมองของเราคือลูกค้าสำคัญที่สุด สิ่งที่คุณต้องการเราจะทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ตัว
ค่ะ ค่ะ
supply ต่างๆเนี่ยเราเลือกให้ดีที่สุด อยู่ที่ลูกค้าว่าอยากได้อะไร เราก็จะจัดหาสิ่งนั้นให้
ค่ะ
จุดเด่นของเราคือสินค้าของเราต้องมีคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะ เราส่งออกไปให้มีคุณภาพ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะไม่มีทางหลอกลวง
ค่ะ
คนผู้เป็นผู้บริโภคอะค่ะ แผนการตลาดโดยทั่วไปนะคะ เราเน้นที่ผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ
ส่วนผู้ผลิตหรือว่า OEM ต่างๆเนี่ยเราก็แล้วแต่ว่าตัวฐานของเป้าหมายเนี่ยมีมาอย่างไร
ค่ะ
นะคะ สมมติว่าลูกค้าต้องการกลุ่มต้องมี target เราต้องมี research ก่อน
ค่ะ
ว่าสินค้าชิ้นนี้ควรจะทำกับกลุ่มเป้าหมายใด
ค่ะ
นะคะ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรา research กับลูกค้าได้แค่ไหน
ค่ะ
ค่ะโดยส่วนตัวเราเป็นคนไม่ค่อยสบาย เป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเราแรกๆเลยชีวิตเรา ก็ไปทางด้านอาหารเสริมเพราะว่าไม่อยากจะทานยาเยอะ
ค่ะ อืม
เราก็ส่วนมากเราใช้ของอเมริกาใช้ของยุโรป
ค่ะ
เพื่อที่จะดูว่าfeedback ต่างๆมันดีไหม เราเป็นคน test สินค้าเองก่อนที่จะส่งให้คนอื่นเราจะมีเว็บไซต์นะคะที่ของบริษัทนะคะ เราจะมีเว็บไซต์ที่มีหลาย ๆ กลุ่มนะคะ อย่างกลุ่มอุปกรณ์การแพทย์ แล้วก็การนำเข้าส่งออกวัสดุอุปกรณ์การแพทย์นะคะ แล้วก็เป็นชื่อของเว็บไซต์ของบริษัทเลย แล้วก็ JTR Club นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของอาหาร เราจะแยกกันโดยชัดเจน บริษัทในเครือเราจะมีหลายตัวค่ะ